อืม ลูกค้าสั่งกาแฟไลโก สอง ไลท์คอรี่สองว้าว อ่ะ มีค่ะ
ถ่ายแล้วนะ
อ้าว ถ่ายแล้วเหรออ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยตอบลูกค้า
ถ่ายแล้ว
มีค่ะ มีค่ะถ่ายแล้วเหรอ สวัสดีค่ะลูกค้า โอ้ยกำลังรับออเดอร์ลูกค้าค่ะ กาแฟไลท์โก คอฟฟี่ตัวนี้ตัวนี้ อุ้ยดีใจสองกล่อง แล้วก็ไลท์คอรี่คอลลาเจนตัวนี้นะคะสองกล่องโอ้นะคะ เดี๋ยวไปตอบ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แม่ค้าได้เสื้อของพิงค์มาใหม่ค่ะ สวยเรอเลิศอลังการมาก เพราะว่ารุ่นนี้ยังไม่เคยเอามาลงเลย แล้วก็สวยมาก เอาใจใครที่ชอบใส่เสื้อคอปิดปิดเรียบร้อยสไตล์ผู้ดีหรูไฮโซนะคะ ก็คือเสื้อคอจีนนั่นเองนะคะ เสื้อรุ่นนี้นะคะ ใส่เมื่อไหร่ก็ไม่เอา เพราะว่าใส่แล้วมันก็จะทำให้แบบว่าดูดีดูเป็นผู้ดีผู้ดีอะค่ะคุณ เรามาดูแบบกันดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนะคะ ก่อนอื่นต้องบอกว่าเป็นของแบรนด์พิงค์ค่ะคุณ แบรนด์พิงค์นะคะ ก็เริ่มนะคะ แบรนด์พิงค์เนี่ยการันตีคุณภาพ การันตีความสวยงามได้เลย อันดับแรกที่เห็นชัดๆก็คือเป็นคอจีนนะคะ กระดุมหน้าแบบนี้นะคะ แล้วที่สำคัญก็คือคุณจะเห็นว่ามีลายปักสวยงามมากนะคะ คุณลายปักเขาสวยปังมาก ลายปักแน่นๆแบบนี้เลย แล้วก็ แต่งด้วยหลากสีแบบนี้ค่ะ ตัวนี้ก็จะอาจจะเป็นสีสก๊อตเหมือนที่แม่ค้าใส่เห็นไหมคะ หรือว่าจะเป็นสีลายแบบนี้นะคะ มีหลากหลาย มีหลายลายเลยรอบนี้นะคะ เป็นงานตัดแต่งต่อสวยงามนะคะ แล้วด้านในนะคะ ด้านหน้าจะมีซับใน ส่วนด้านหลังก็ไม่มีซับในก็จะเป็นผ้าแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวให้ดู นี่พอดีมีแค่นี้ นี่เป็นผ้าลินินนะคะ สวยงามเลย ตัวนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่ทรงเข้ารูป แต่ว่าเป็นทรงปล่อยที่ใส่สวยงามนะคะ ด้านข้างก็จะมีผาด้านข้างแบบนี้เห็นไหมคะเนี่ย สวยงามมาก ดูของแม่ค้าลายนี้ก็สวยเห็นไหมคะ สีม่วงนี่ลายสก๊อต แล้วก็เขาก็แต่งแขนแบบเนี้ยคือมันสวยลงตัวเลย เอาตรงนู้นตรงนี้มาแต่งให้มันสวยงาม คือทรงไม่เข้ารูปแต่ก็ใส่แล้วมันก็ไม่ดูแบบ ดูบานดูอะไรเงี้ย คือมันสวยลงตัวเลย ความยาวก็กำลังดีเลยนะคะ ยาวก็ประมาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นิ้วประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ไซส์ก็มีหลายไซส์ ส่วนลายนะคะ เดี๋ยวคุณดูที่ภาพสไลด์ว่ามีลายอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ ขนาดขนาดก็จะมีเหมือนปกติของพี่นะคะ ก็คือ สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบหก นะคะ ก็จะมีไซส์ประมาณนี้ สวยมากคุณบอกเลยเนี่ย ดูแขนแขนสามส่วน มีผาตรงนี้นะทำให้เราใส่สบาย ไม่อึดอัดแล้วก็ไม่รำคาญ ไม่รู้สึกแบบ คือไม่รู้สึกรำคาญอ่ะ รู้สึกใส่สบายอ่ะ เหมาะกับอากาศบ้านเราด้วยนะคะ อ่ะ ทีนี้ ราคา ราคารุ่นนี้อยู่ที่ หนึ่งพัน กับ เก้าสิบ บาท เรารวมปลายทางให้คุณแล้วนะคะ ถ้าใครโอนก็ หนึ่งพัน กับ สี่สิบ บาท ส่งให้ฟรีแบบด่วนๆเหมือนเคยนะคะ บอกเลยว่าเสื้อรุ่นนี้สวยจริงๆไหมคะ เห็นแล้วชอบ ชอบตรงที่ว่าลายปักอะค่ะ มันไม่เยอะไม่เวอร์เกินไป แต่ว่าใส่แล้วดูดีอะค่ะ ใส่อยู่บ้าน ใส่ทำงานที่บ้าน หรือว่าใส่ออกไปข้างนอกได้เลยนะคะ สวยจริงๆ ใส่กับกางเกงแบบเนี้ยก็หรูหรา ใส่กับผ้าถุงก็เลิศๆนะคะ โอเคค่ะแม่ค้าแนะนำเพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวจะไปจัดออเดอร์ให้คุณคุณที่สั่งเข้ามานะคะ ใครที่อยากได้ไม่ว่าจะเป็น Light Gold Coffee กาแฟนะคะ Light Cory ที่ว่าเป็นคอลลาเจนทำให้ผิวขาวผิวสวย หรือว่าจะเป็น Light Fiber นะคะ ทักมาได้สั่งเข้ามาได้นะคะ ราคากล่องละหนึ่งร้อยเก้าสิบ สั่งไปพร้อมเสื้อก็โอเคมากนะคะ สามกล่องขึ้นไปราคาจะได้กล่องหนึ่งร้อยเก้าสิบนะคะ โอเค วันนี้ลาไปแล้วดูภาพสไลด์ก่อนบอกเลยว่าสวย เออ ก่อนไปบอกว่าจะบอกว่าเป็นงาน pre-order นะคะ ก็คือสั่งจอง หนึ่งถึงสอง วันได้นะคะนะคะ จะเป็นงานสั่งจองก็แล้วกัน ใครอยากได้เบอร์อะไรลายไหนก็ทักมานะคะ งานสั่งจองนะคะ ไปแล้วค่ะ